สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ กับ Facebook Live ของกรมการแพทย์แผนไทยกับรายการ Seed Channel เพาะเมล็ดพันธุ์นำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับสำหรับประเด็นวันนี้นะครับสืบเนื่องจากวันที่ 8 มีนาคม เป็นวันสตรีสากลนะครับ เราก็จะมาคุยในเรื่องของโรคเกี่ยวกับสตรีที่พบบ่อยนะครับ ในหัวข้อโลหิตปกติโทษ ผู้หญิงมีประจำเดือนควรรู้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะได้รับเกียรติจากวิทยากรมากความสามารถเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับสตรีเลยนะครับ <laughs> ก็คือแพทย์แผนไทยจิราภรณ์บุญมากนะครับ จากกองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านไทยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเรียกสั้นๆนะครับ พี่หมอแปมนะครับ
ค่ะ
จะมาพูดถึงเรื่องของโรคโลหิตสตรีใช่ไหมครับโรคเกี่ยวกับการปวดประจำเดือนเนี่ยในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นผู้ชายเนาะอยากรู้มากเลยว่าทำไมช่วงที่เป็นประจำเดือนผู้หญิงมักแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนจังเลยนะครับฝาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
สุภาพบุรุษทางบ้านฝากถามมานะครับ มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับพี่
ก็ช่วงนี้นะคะผู้หญิงก็อาจจะมีในเรื่องของฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงที่จะมีประจำเดือนหรือช่วงที่เป็นรอบเดือนนะคะ
อ๋อ ครับ
ก่อนมีประจำเดือนอาจจะ5-7 วันหรือเกือบ1อาทิตย์นะคะก็จะมีภาวะแล้วก็จะอาจจะแบบหิวบ่อยกินเก่งหรือมีภาวะแบบ
อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกถ้าปัจจุบันก็เรียกน้อยง่ายหรือว่าจริงๆแล้วขี้น้อยใจหรือมีภาวะเหวี่ยงวีนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หน่อย อ๋อช่วง ก็ถ้าหากพื้นฐานจิตใจของผู้หญิงเนี่ยมีภาวะขี้น้อยใจอยู่แล้ว อันนี้ผู้ชายทางบ้านฝากถามมานะครับ
อันนี้เหมือนเขียนตัวเลยนะ
ถ้า เรื่องของช่วงเป็นประจำเดือนจะขี้น้อยใจเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ก็แล้วแต่คนค่ะ
อืม
อาจจะฮอร์โมนปรับจนแบบอาจ
ครับ
จะตรงกันข้ามก็ได้หรือไม่บางคนอาจจะอารมณ์ดีตลอดแต่ว่าช่วงนั้นของเดือนนี้ก็อาจจะมีภาวะที่แบบค่อนข้างที่แบบพูดอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกผิดหูไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการกระทบกระทั่งได้ก็ฝากคุณผู้ชายนะคะว่าถ้าในช่วงนั้นเราก็อาจจะเอาใจนิดนึงหรือไม่ก็ลดภาวะกระทบกระทั่งลงเล็กน้อยนะคะ
อ๋อ อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม เหมือนกับเพลงที่เพิ่งจบไป
ก็คือเหมือนทรายกับทะเลนะคะจริงๆเป็นของคู่กันก็คือผู้หญิงคู่กับผู้ชาย
นะครับ ครับ ครับผม
ทรายคู่กับทะเลแล้วก็ในเรื่องของผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ก็คู่กับปัญหาของการปวดประจำเดือน
ครับ ครับ อืม โอ้โห
เป็นของคู่กันเหมือนกัน
<laughs> นะครับ <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องของอาการปวดประจำเดือนในตำราการแพทย์แผนไทยมีระบุไหมครับว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรรักษายังไงอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับตำราแพทย์แผนไทยนะคะถ้าเกี่ยวกับผู้หญิงโดยตรงเลยก็เป็นคัมภีร์มหาโชตรัตน์
ครับ มหาโชตรัตน์นะฮะ
มหาโชตรัตน์จะกล่าวถึง สตรีกับบุรุษที่มีลักษณะแตกต่างกัน4ประการนะคะ
ครับ สี่ประการนะฮะ
อันแรกก็คือมีฐานประโยธร
ฐานประโยธรเอ๊ะฐานประโยธรนี่คืออะไรครับ
ฐานก็คือเต้านมหรือว่าแหล่งที่จะให้นมบุตรนะคะ
เต้านม อ๋อผู้ชายก็มีนมนะแต่
มีนมแต่ว่าไม่มีต่อมที่สามารถให้น้ำนมแก่บุตรได้นะคะ
อ๋อโอเค ครับ
อันที่สองก็คือจริตกิริยา
จริตกิริยานะฮะ
ใช่ค่ะก็คืออันนี้เป็นผู้หญิงเขามีลักษณะพิเศษ
ครับ
สามารถมีเสียงสองเสียงสามเสียงสี่ได้นะคะ
<laughs> อันนี้เห็นบ่อยครับ
เป็นบ่อยใช่ไหมคะ
ช่วงรับโทรศัพท์เห็นบ่อยมากเลยนะฮะ
เห็นบ่อยใช่ไหมคะพอวางปุ๊บก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นลักษณะเฉพาะของผู้หญิงความอ่อนหวานความอ่อนช้อยนะคะก็จะเป็นลักษณะแตกต่างของผู้หญิงกับผู้ชาย
ใช่ใช่ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อันที่สามก็จะเป็นที่ประเวณี
อ่า ที่บริเวณนี้นะฮะ
ที่ประเวณีก็คือเป็นลักษณะของ เขาเรียกอวัยวะเพศของผู้หญิงนะคะก็คือจะแตกต่างกันของผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า อ๋อโอเคครับ ครับ
อันสุดท้ายก็คือที่เราจะพูดวันนี้นะคะ
ครับ
นั่นก็คือต่อมโลหิตระดู
อันนี้ผู้ชายไม่มีแน่นอนผู้ชายมีแต่ต่อมลูกหมาก
ไม่มีแน่นอน ใช่ค่ะก็คือผู้หญิงก็อาจจะไม่มีต่อมลูกหมากอันนี้คือความแตกต่างที่คัมภีร์มหาโชตรัตน์ได้กล่าวไว้นะคะก็คือผู้หญิงกับผู้ชายต่างกัน4ประการแต่ว่าในเรื่องของคัมภีร์นี้ก็ได้กล่าวถึงของโลหิตปกติโทษกับทุจริตโทษ
<laughs> ครับ อ๋อครับ ครับ อืม ครับผมเป็นยังไงครับโลหิตปกติโทษมันคืออะไรกันแน่
วันนี้เราจะมาคุย ปกติโทษก็เป็นโทษปกติหรือว่าอาการที่เป็นบอก
อ๋อ
ปวดแบบนี้แหละเป็นแบบนี้แหละทุกเดือนพอประจำเดือนมาอาการพวกนี้ก็จะหายไปแต่เดือนหน้าก็เป็นอีกนะ
โทษปกติอ๋อ อ๋อ อ๋อ ต้องทำใจ
ก็เลยเรียกว่าเป็นปกติแต่ว่าเป็นโทษแก่เราหรือว่าเป็นโทษแก่ผู้หญิงนะคะ
อืม ในฐานะที่เป็นผู้ชายนะครับก็รู้สึกว่าเราไม่เป็นโรคตรงนี้ก็โอเคนะครับแต่เราก็จะมีผลพ่วงกับโรคตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ เป็นสิ่งกระทบ
<laughs> กระทบทางอ้อม
ใช่ค่ะ
อาจจะทางตรงก็ได้นะครับบางราย
บางรายแล้วแต่จะขึ้นอยู่กับลักษณะปัจจัยอื่นๆเสริมนะคะคืออาการพวกนี้ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเนาะว่าแต่ละคนจะมีภาวะในความไวต่อรับความรู้สึกหรือว่าความไวในเรื่องของร่างกายสามารถปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปวดท้องปวดหน้าขาปวดหลังปวดเอวหรือมีภาวะเครียด
ครับ อื มนะครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
หรือมีภาวะกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะมือเย็นเท้าเย็นแบบเป็นลมเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคย ครับ โอ้เคยเห็นบางคนเนี่ยปวดประจำเดือนทีนึงคือลางานเลยอันนี้มันจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงค่ะก็คือบอกว่าเขาบอกว่าผู้หญิงที่มีอาการปวดประจำเดือนเนี่ยมีได้ถึง
โอ้
52% ในจำนวนของ
โอ้ ครับ
ที่คิดจากผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ทั้งหมดนะคะก็คือ
ครับ
จะมีภาวะที่ปวดค่อนข้างเยอะแต่การปวดเนี่ยค่ะก็คือสามารถใช้ชีวิตปกติได้
ครับ
ก็คือมาทำงานได้หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันปกติได้
อ๋อ ครับ
แต่มีอีกบางส่วนเหมือนกันก็หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่ต้องลางาน
ครับ
ไปไหนไม่ได้เลยต้องแบบนอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม
ก็มีหลายแบบก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของแต่ละคนสามารถ
ครับ อื ม
รับภาวะนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเนื่องจากช่วงที่มีประจำเดือนนะคะมันเป็นการหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูก
ครับ อ๋อ ครับ
ร่างกายก็ต้องขับออก
อ๋อครับ
เพราะในช่วงที่ขับออกเนี่ยค่ะร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีบางตัวออกมาเพื่อที่จะช่วยให้ขับ
ครับ
ตัวประจำเดือนเนี่ยออกไปให้หมด
ครับ
ทีนี้สารเคมีบางอย่างที่ร่างกายสร้างขึ้นเนี่ยบางคนปรับตัวเข้ากับมันได้บางคนก็อาจจะแบบมีภาวะที่ปวด
ครับ ครับ
ถ้าหลังมากก็ปวดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ตัวเนี้ยค่ะจะช่วยได้ด้วยการออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายทำให้ร่างกายแบบแข็งแรงสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกล้ามเนื้อแข็งแรงหรือว่าตรงอุ้งเชิงกรานเราแข็งแรงเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อาการปวดเราก็จะลดลง
โอ้มิน่าล่ะครับเห็นในละครเรื่องของบุพเพสันนิวาสที่ว่าผู้หญิงช่วงที่มีฤดูให้ขี่ม้าและอยู่แต่ในห้อง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ก็ ค่ะ
ครับเพราะว่าอาจจะกระทบความร้อนความเย็นอาจจะเป็น
ใช่
โรคไข้ทับฤดูถูกไหม
อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายช่วงนั้นคือร่างกายเราค่อนข้างจะอ่อนแอกว่าปกตินะคะ
ครับ ครับ อยากจะให้พี่หมอแปมเนี่ยแนะนำเรื่องเกี่ยวกับว่ามียาสมุนไพรหรือเปล่าที่รักษาโรคเกี่ยวกับปวดประจำเดือนตรงนี้นะฮะ
อ่า ถ้าในยาในบัญชียาหลักนะคะยาแผนไทยของเราก็คือยาภาษาไทย
ครับ ครับอืม
ภาษาไทยนี่สามารถทานได้ตั้งก่อนมีประจำเดือนและช่วงมีประจำเดือนนะคะหรือว่าทานปรับก็ได้นะคะปรับประจำเดือนแต่ละคนใช่ค่ะแต่ว่าต้องสังเกตว่าความไม่ปกติเนี่ย
ครับ ปรับประจำเดือนในคนที่เป็นไม่ปกติใช่ไหมฮะ อืม ครับ
ตั้งแต่เราเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกในชีวิตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
บางคนแบบอาจจะมีกระปิดกระปอยตลอดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะผิดปกติหรือบางคนเป็นลิ่มเป็นก้อนหรือว่ามีปริมาณค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปพบแพทย์สูตินรีแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ โอ้ ครับ เห็นผมเคยอ่านงานวิจัยของยาประสาทไพรครับพี่แปมคือเทียบกับ ยาทางแผนปัจจุบันเนาะว่าแบบว่ามีฤทธิ์ลดปวดได้เหมือนกันเลยใช้แทนกันได้เลย
ค่ะ ใช่ แต่ว่าอาการข้างเคียงของเราไม่มีหรือว่าพิษเรื้อรังของเราเราก็ไม่มีอะไรเงี้ยค่ะก็คือหันมาทานยาแผนไทยหรือว่าการดูแลร่างกายด้วยการปรับอาหาร
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
หรือว่าใช้สมุนไพรง่ายๆพวกขิงตะไคร้อะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยได้
พอดีมีคำถามจาก Facebook Live นะครับจากท่านสุภาพบุรุษถามมาบอกว่า อาหารอะไรที่จะเอาใจแฟนช่วงเป็นประจำเดือนทำให้เขาแบบไม่เหวี่ยงไม่วีนมากมีอะไรไหมครับที่จะช่วยได้ในตรงนี้นะครับเป็นปัญหาระดับชาติเลย
เป็นปัญหาระดับชาติแล้วก็เป็นปัญหาครอบครัวด้วยนะคะตรงนี้ก็คืออาหารที่เหมาะนะคะก็คือช่วงมีประจำเดือนผู้หญิงก็จะบวมง่ายอ้วนง่ายแล้วก็หิวบ่อยกินเก่ง
นะครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
ตรงนี้ค่ะเราก็อาจจะปรับมาเป็นพวกแป้งเชิงซ้อน
แป้งเชิงซ้อน
แป้งเชิงซ้อนก็เช่นพวกข้าวกล้อง
ครับ
หรือว่าพวกขนมปังโฮลวีตขนมปังธัญพืชนะคะแล้วก็ทานเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงเยอะๆนะคะเพิ่มธาตุเหล็กให้กับร่างกาย
ฮะ ครับ ครับ อ๋อเพราะว่าขับเลือดออกเนาะธาตุเหล็กก็จะลดลง
ใช่มันเราสูญเสียธาตุเหล็กแล้วก็ผักผลไม้ที่
นะครับ
ผักใบเขียว
อ่า
และผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะเพราะจะช่วยในเรื่องของวิตามินซีจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น
ครับ ก็คือเน้นอาหารที่เป็นธาตุเหล็ก
ใช่ ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนผักใบเขียว
อ่า เนื้อสัตว์เนื้อแดง
เนื้อสัตว์เนื้อแดงรสเปรี้ยว
ไม่ติดมันใช่ค่ะ
น้อยๆนะครับและมีอาหารอันไหนที่แบบ คุณผู้ชายเนี่ยต้องดูแลเลยแฟนนะครับ
ควรหลีกเลี่ยงใช่ไหม
ควรแบบอย่ากินนะช่วงนี้อย่ากินเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็จะเป็นในของหวาน
ของหวานนะครับจดทันไหมครับของหวานนะฮะ
เพราะผู้หญิงช่วงเป็นมีประจำเดือนเนี่ย
อ่า
จะโหยเราใช้คำว่าโหยนะคืออยากกินอะไรที่แบบหวานหวานนะกระหายแบบเรากินแล้วมันสดชื่นอารมณ์ดีอะไรเงี้ยจริงๆเป็นข้ออ้างเนาะ
โหย กระหาย โอ้โห อื ม
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือความหวานเนี่ยค่ะมันทำให้เราปวดประจำเดือนมากขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของชากาแฟน้ำตาลอาหารที่มีโซเดียมสูง
ครับ ครับ อืม
พวกของหมักดองอะไรเงี้ยค่ะ
หมักดองห้ามเลย
ช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อน
ครับ
แต่ถ้าในทางแพทย์แผนไทย
ครับผม
เราให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเย็นหรือฤทธิ์เย็น
ฤทธิ์เย็นอะไรบ้างครับ
รสเย็นเช่นฟักแฟงแตงโม
อ๋อฟักแฟงแตงโมนะครับควรหลีกเลี่ยงเลยช่วงเป็นประจำเดือนนะฮะ
โอเค ค่ะ หรือน้ำมะพร้าวช่วงนี้ก็บางคนกินแล้วอาจจะ
ครับ
มีผลต่อร่างกายเหมือนกันก็ถ้าใครสังเกตว่ากินแล้วมันประจำเดือนเราผิดปกติ
อ่า ครับเป็นลิ่มเป็นก้อน
ก็ เราก็หลีกเลี่ยงไป
ครับ
เพราะแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันนะคะ
มีรสหวานฤทธิ์เย็นมีรสอะไรอีกไหมฮะ
รสหวานรสเย็นรสฝาด
รสฝาดนะครับ
หลีกเลี่ยงไปก่อนใช่ค่ะ
อ่า ครับก็เพราะว่ามันก็จะมีผลเกี่ยวกับอารมณ์ของผู้หญิงช่วงเป็นประจำเดือนนะครับ
ผู้หญิงของเราใช่ค่ะ
ท่านผู้ชายจดทันไหมครับสิ่งที่หลีกเลี่ยงนะครับรสหวานฤทธิ์เย็นรสฝาดอันนี้ไม่ควรนะฮะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ควรกินคือ
เป็นของเผ็ดร้อนนิดนึง
เผ็ดร้อนนิดนึงนะครับ
ขิง หรือว่าเป็นน้ำตะไคร้ก็ได้นะคะ
ขิงนะฮะ น้ำตะไคร้ก็ได้
ขิงเราก็มาประกอบอาหารพวก
นะครับ ครับ
ไก่ผัดขิง
อ่า
หรือมันต้มขิงหรือว่าเป็นน้ำขิงแบบเอามาชงดื่มเลยก็ได้ค่ะช่วยได้เยอะเลยค่ะหรือถ้ามีอาการปวดเยอะๆนะคะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
คุณผู้ชายก็ต้มน้ำร้อนนะคะ
อืม
เป็นแบบการประคบร้อนเป็นการดูแลเอาใจใส่ทางด้านร่างกายและจิตใจโอ้อย่างนี้ก็รอดแล้วค่ะแค่นี้ก็รอดแล้วค่ะ
ครับ ครับ <laughs> องค์รวม <laughs> แค่นี้ก็รอดครับเราต้องรอดนะครับเราชนะ <laughs> ครับถ้าหากท่านผู้ชายนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับช่วงไหนที่แฟนจะเป็นประจำเดือนน้ำขิงนะครับมาก่อนเลยนะฮะตื่นขึ้นมาน้ำขิงก่อนเลยนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะหรือจะเป็นตะไคร้น้ำตะไคร้ต้มแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยก็ช่วยลดปวดได้นะคะ
นะฮะ ตะไคร้ก็ได้ นะครับ พี่หมอแปมครับมีสิ่งที่ต้องระวังหรือกิจกรรมอะไรที่ต้องระวังช่วงเป็นประจำเดือนสำหรับผู้หญิงไหมครับ
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของ ช่วงนี้ร่างกายเราอาจจะอ่อนแอเนาะก็ไม่ควรไปทำงานหนักหรือว่ายกของหนักหรือว่าระมัดระวังในการยกของนะคะ
ครับ ยกของหนัก อ
ก็หืลีกเลี่ยงก็เราก็ใช้ผู้ชายไปค่ะเราเป็นผู้หญิงเราอย่าไปทำเองค่ะเราใช้จริตกิริยามารยาทที่เรามีในข้อ2ที่แตกต่างจากบุรุษอะค่ะใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ม <laughs> สุดยอดครับควานช้างครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วมีท่ากายบริหารอะไรง่ายๆสำหรับช่วงปวดประจำเดือนไหมฮะ
ถ้าเป็นทั่วไปก็เป็นท่าโยคะก็จะเป็นในเรื่องของท่าผีเสื้อ
โยคะง่ายๆเนาะ
ที่เป็นการขยับขานะคะแล้วก็ในเรื่องของ
อ๋อครับ ขยับขา เป็นมณีเวชป่ะครับ
ท่าฤาษีก็ได้บริเวศก็ได้ค่ะก็คือจะคล้ายๆกันแล้วก็
ครับ รถธิดาตน
ท่าฤาษีดัดตนที่เกี่ยวกับแค่ลมในช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดค่ะแล้วก็อะไรก็ได้ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะก็ช่วยได้ค่ะ
ง่ายๆนะครับ ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากจะให้พี่หมอแปมเนี่ยฝากถึงการดูแลสุขภาพ คุณสุภาพสตรีทุกท่านนะครับว่ามีวิธีการอะไรในการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับประจำเดือนสังเกตตัวเองยังไงเนี่ย
ก็ให้สังเกตความผิดปกตินะคะว่าแต่ละเดือนอาการเป็นยังไงนะคะ
ครับ อ่า
มากปริมาณสีกลิ่นนะคะถ้าผิดไปจากเดิมเนี่ยต้องรีบไปปรึกษาแพทย์
ครับ
และก่อนอื่นก็คือต้องดูแลร่างกายให้ครบทุกด้านการพักผ่อนการนอนหลับการออกกำลังกายแล้วก็อาหารสำคัญหมดนะคะทุกส่วนสำคัญหมดแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสตรีนะคะอันนี้ก็คือทุกกลุ่มวัยสามารถดูแลในเรื่องของ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
สุขภาพทั้งองค์หรือว่าองค์รวมได้เลยนะคะ
ครับ อืมสุดยอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีช่องทางในการติดตามพี่หมอแปมทางไหนบ้าง
อ๋อก็เป็น Facebook นะคะ
<laughs>
ติดต่อผ่านของ Facebook กรมก็ได้นะคะ
และพรุ่งนี้มีงาน
พรุ่งนี้มีตลาดนัดนะคะ
ตลาดนัดนะครับเราไปร้องเพลงที่ตลาดนัด
เออ
ตลาดนัดกรมการแพทย์แผนไทยนะครับที่สวนเทเวศรมณีข้างคลินิกกัญชานะครับในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นบรรยากาศในสวนแล้วก็มีอาหารการกินนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเยอะแยะมากมายในราคาที่จับต้องได้นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะขอลาท่านผู้ชมไปด้วยบทเพลงเพราะๆนะครับก็คือเพลง
ยิ่งรู้จักยิ่งรักกรมแพทย์แผนไทยค่ะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักกรมการแพทย์แผนไทยนะครับเชิญเลยนะฮะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับตอนต่อไปเราจะมีเรื่องราวอะไรนะครับฝากติดตามเราจะบอกวันต่อวันนะฮะ ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเรามีกันในวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักก็หมดใจ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็ขอลานะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Distancing, sing, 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 distancing, sing, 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 distancing, sing, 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 distancing.
Max Waling ling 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 Max Waling ling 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 Max Waling ling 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 Max Waling
Hand washing, sing, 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 hand washing, sing, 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 hand washing, sing, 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 hand washing. DMS.
อย่าลืมสแกนไทยชนะกันนะคะ
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.